ไม่ต้องลบคันเนี้ย
เดี๋ยวเองเอาอะไรแต่งของไปบ้าง
พี่ชอบพี่
เอาหลายอย่างเลยอะ
ว่าไง
พี่ว่าผมหล่อขึ้นปะ
รอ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 
ฉีดยาเปล่า
เจ๊พี่ผมก็ว่าผมคนหล่ออะ
รวมแก๊งของเราก่อนตอนเนี้ย สมาชิกที่ยังเหลืออยู่เนี่ยมีกี่คน รวมแก๊งเราก่อน
ให้โพสต์ทวิตไหมพี่ว่า
ใช่ใช่ว่าเจอกันกระลาด มาทางนี้มา
หมาผมให้ดูดบุหรี่หมา แล้วสรุปไม่มี story แล้วเหรอพี่
story อะไรวะ
ตีไงพี่เอ้าไอ้นี่ค้างกันนะ
ทำไมชีวิตมึงวันๆมีแต่ตีเหรอ
สวัสดีครับคุณชอปเปอร์
เปล่าพี่จะได้ไปฟาร์ม
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับผม
จำผมได้ไหมครับ
จำได้ครับ
ใครเหรอครับเนี่ย
ใครอีนู่หรือเปล่าครับ
โรบินฮูดป่ะครับ
เราเป็นสัตว์ครับ
ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับบอสตอสสวัสดีครับ
อ๋อเป็นไงบ้างครับเดี๋ยวนี้ไม่แคสเลยนะครับ
ใช่เหรอครับ
ใช่ครับเขาไม่แคสกันเลยครับ
จริงเหรอครับเนี่ย
ใช่ลองถามดูได้ครับ
ว่าไงครับสอนราม
ชอปเปอร์ครับ
ครับ
ที่บอกว่าจะพาไปเดินป่าเนี่ยจะเดินจะอยู่ป่ากันถึงกี่โมง
เรื่อยๆครับ
โอเคครับวันนี้ว่าผมเข้าเวรตำรวจอยู่นะเดี๋ยวผมออกเวรแล้วเดี๋ยวผมจะตามไปนะ
ได้ยังไงก็โทรมาแล้วกันครับ
ได้ครับสุดหล่อแล้วเจอกันครับ
เจอกันครับ
คุณชอบครับ
ครับครับตอส
พอจะมีสักหมื่นไหมครับ408ครับ
ค่าอะไรครับตอส
ค่าคุ้มครองกาลาด ไอตัวนี้เป็นที่ของผมนะเนี่ยที่มาจอดรถตรงนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคว้ากันเต็มเลย ระวังก้มพี่
ค่าคุ้มครองได้ครับคุณตอส
ครับ
เลขอะไรครับ
เลข408ครับ
พี่ตอนระวังเหลี่ยมพี่ระวังเหลี่ยม
408
ครับผม
ระวังเหลี่ยมพี่ ผมรู้
ผมมีอยู่1,000อะครับได้ไหมคุณตอส คนกันเอง
สำหรับคุณผมให้ได้ครับ
คนกันเองครับ ถ้าผมไม่ให้คุณตอสคุณตอส จะทำอะไรผมครับ
เอาหลวครับคุณตอส
อะไรนะครับ
ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรครับ1,000ได้ไหมอ่ะ
ได้ครับ
โอเคครับ
ครับ
เลขอะไรครับคุณตอส
408ครับ
โอนไปแล้วครับ